แกไว้ปูนแล้วก็
สวัสดีครับวันนี้พบกับผม หาสาระยืนยังเซนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูเด็ดครับที่จะนำเสนอ ขอติดตามชมครับว่าไอ้นั่นคืออะไร มันก็คือไอ้นี่ครับคือขาของวัว อันนี้รวบรัดขั้นตอนเลยครับเอาตนต้มเสร็จแล้ว มันจะมีตรงเนี่ยครับ เอ็นแก้ว นี่ที่ คนคนทุกคนเขาชอบกินกัน เอ็นแก้วขาวัวครับ จะทำจะทำเมนูอะไรเนี่ยเนี่ยเมนูเหรอ
ต้มยำ
ต้มยำขาวัวครับผมคอยติดตามครับ อืมเอาละครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญ คือการ ซอยการหั่น หั่นขาวัวหรือตีนวัวเนี่ยครับ
แทะออกจากกระดูกให้ก่อน
ก็เราก็ชำแหละออกจากกระดูกให้มันเป็นชิ้นให้มันเหลือแต่เนื้อนะครับแล้วค่อยค่อยมาหั่นอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ตรงนี้คือเอ็นแก้ว ที่หลายคนชอบกันนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือ ขาวัว กับหนังมันครับที่เตรียมไว้ที่ต้มไว้แล้ว อันนี้อยู่กับแม่ครัวนะครับนี่ กำลัง หั่น ขาวัว อันนี้จะย้ำมันก็
อืม
ย้ำสูตรเหนือ
อืม
ไม่ใช่มันมันจะไม่เหมือนกับยำภาคกลางนะครับเหมือนยำวุ้นเส้นพวกอะไรพวกนี้จะ แตกต่างกันครับจะไม่เหมือนกันคือคำว่ายำของภาคเหนือนี่ก็คือแบบยำแบบมีน้ำน้ำที่เราต้มครับน้ำที่เราต้มไอ้
แต่เขาบ่ใส่ส้ม
ขาวัวเนี่ยครับ คือ ส่วนสำคัญก็คือนี่ ต้นหอมผักชี ใบมะกรูด
เขาบ่ใส่ส้มเนอะ
อ๋อยำนี่เขาจะบ่ใส่ส้ม
บ่
คือยำยำภาคเหนือก็คือเขาจะไม่ใส่เปรี้ยวนะครับคือมะนงมะนาวเขาจะไม่ใส่
ใส่มะนาว
ส่วนผสมกับมีอย่างพ้องพริกป่น
พริกป่นเกลือชูรส
พริกป่นส่วนผสมก็มีพริกป่น
แต่ แต่ท่านจะชอบหยัง
เกลือแล้วก็ผงชูรสนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนหั่น ปึ๊บ นี่ครับเอ็นแก้ว ปึ๊บ หรือว่าจะทำอีกเมนูหนึ่งก็ได้ครับคือไม่ต้องทำอะไรเลยเอาเอาไว้ จิบเครื่องกับเครื่องดื่ม เย็นๆอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ <laughs> นี่ครับ เวลาหั่นเสร็จ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้คือ แล้วก็เอาน้ำใส่มันก็ เอาน้ำต้มมันนี่นะแล้วก็เอาน้ำที่เราต้มพวกเครื่อง
เออ
พวกไม่ใช่เครื่องในนะครับไอ้ขาวงขาวัวเนี่ยครับเอามาใส่ แล้วก็ปรุงรสนะครับตามตามคนชอบเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์ครับผม ติดตามครับ ครับอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับคือเทน้ำที่เราต้มขาวัว ใส่ลงไป ฟืบ ใส่ให้พอดีนะครับ ใส่หมดเลยครับว่าจะนะ
เอาเรื่องนี้เพิ่มอีก
อ๋อ ใส่แค่นี้ครับประมาณนี้ ถ้าไม่พอยังไงก็เอาน้ำเปล่าเพิ่ม แล้วก็เอาไปต้มนะครับ อันละ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ฟืบ น้ำเปล่าเพิ่มขึ้นไป
อืมเอาละ แค่นั้นละ
แล้วก็เอาไปต้มให้มันร้อน แล้วก็เอาพริกป่นเกลือผงชูรสแล้วก็
น้ำพอเดือด ปรุงพริกปรุงเกลือ
หั่น
เข้าไป
ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดใส่
มีผัก
ลงท้ายนะครับ
มีผักไผ่ก็ใส่ผักไผ่ด้วยเนาะ
ถ้ามีผักแพรวหรือผักไผ่ใส่ด้วยครับแต่ภาษาเหนือก็ผักแพรว อีสานก็เรียกเหมือนกัน ผักแพรว
ภาษาเหนือกับผักไผ่เนาะ
นี่ก็เร่งไฟใส่เข้าไป
อืม เนี่ย นี่ก็ปรุงเครื่อง
รอน้ำเดือดนะครับ ถ้าน้ำเดือดแล้วก็ เป็นขั้นตอนการปรุง ปรุงเสร็จก็ มาลองชิมกันดูครับ ติดตามครับ นะครับ อันนี้ก็ถึงเวลา ที่จะ ปรุงทำการปรุงต่อนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว รอแม่ครัว โอเจรอแป๊บครับ <laughs> เดือด อันนี้น้ำต้มเก่าครับน้ำต้มเดิมที่ที่เราต้มไอ้ขาวัว เมื่อตอนเช้าไว้คือไม่ทิ้งนะครับคือเอาเก็บเอาเก็บเออเก็บน้ำต้มไว้เพื่อจะมาปรุง ปรุงขาวัว อันนี้ก็เป็น ต้นหอมผักชีที่ทำความสะอาดล้างไว้แล้ว วางอยู่บนเขียงเตรียมซอยนะครับซอยไม่ไม่ใช่ซอยแบบอีกอย่างนะครับมันคนละซอยกัน <laughs> นี่ครับถึงขั้นตอนปรุง รสดีก็ใส่เข้าไปประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปพริกป่น นี่ก็คั่วพริกเตรียมไว้แล้วหรือไปซื้อมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะ ใส่ยังแฮมก็ใส่ มะแคน
ใช่หรอก
อ่า อันนี้คือพริกป่น ที่เตรียมไว้แล้ว แล้วแต่คนชอบครับถ้าคุณชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกไปเยอะๆระวังระวังตอนเข้าห้องน้ำครับแสบตูดแน่นอนถ้าใส่พริกเยอะ <laughs> แนะนำแบบว่าแบบ เอาตามตามที่ชอบไม่ต้องเผ็ดมากประมาณนี้ครับ อร่อยปากลำบากตูด <laughs> นี่ก็ใส่เข้าไปเมื่อกี้ใส่รสดีเข้าไปแล้ว อันนี้ถึงขั้นตอนที่ใส่ พริกป่นฟืบ เนี่ยครับ มักเผ็ดเผ็ดนักก็
อ๋อพอละมาให้ดีเนี่ย
อืม
เฮ็ดเกินมาไว้
เผ็ดเกินบ่ไหว นี่ก็ ผงนัวผงนัว ใส่เข้าไป ปึ๊บ หนึ่งช้อนชา ผงนัวนะครับอยู่ที่คนชอบเหมือนกัน ชอบ แบบนัวนัวนัวมากก็ใส่เยอะๆ <laughs> ระวังผมศีรษะร่วงก็แล้วกันนะครับ <laughs> นี่ถึงการชิมฟืบ เป็นไง
เดี๋ยว
อืม <laughs>
นะ
ขาดยัง
ความเค็มนะปอก็ชิมมาแล้ว
อ๋อแม่แม่ครัวจิ้มเลยเดี๋ยวผม รอ
ความ
อันนี้อย่างเดียว
พอละ
ถึงขั้นตอนสำคัญอย่างเดียว <laughs> คือการกินนั่นเองนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ขั้นตอนสำคัญของผม ฟืบ อันนี้ก็คือ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปไม่จำเป็นต้องซอยครับแล้วก็จับจับฉีกฉีกยัดยัดเข้าไปเดี๋ยวก็หอมขึ้นมาเอง
นี่ก็ปิดแก๊ส
<laughs> อืม ปึ๊บ ปิดแก๊สเรียบร้อย อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญก็คือการ ซอยหอม
หั่น
หั่นหอม ภาษากลางก็หั่นภาษาบ้านผมก็ซอย <laughs> ต้นหอมผักชี ฟืบ นะ ใส่เข้าไปเพิ่มความหอม เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ดูว่าหอมหรือไม่
ชิมเลย
อ่าแม่งชื่นใจจริงๆเลย <laughs> ต้องลองครับลองลองไปทำดูนะครับ หนึ่งคอนเทนต์ที่สำคัญ
หอม
<laughs> เนี่ย
น่ากินไหม
อืมแม่ครัวถามว่าน่ากินหรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> ลองครับลองทำดูนี่คือ ทางภาคเหนือเราจะกินยำประมาณนี้ครับ แต่ภาคอื่นก็อาจจะแหวกแนวแตกต่างไป นะครับ ไปติดตามตอนกินครับผม ว่ามันจะเด็ดหรือไม่เด็ด <laughs> ติดตามครับ ตอนที่สำคัญการชิมนั่นเองครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปานะปานะหน่อยทายไปเลยไปเจ้าทายกระทายไปเลยกัน
กระทายไปเรื่อยๆนี่ล่ะไม่ได้กดอย่างได้ล่ะ นี่
น้ำปานะนะครับไม่ใช่ปลาทิ้ง <laughs> ไอ้นั่นคนละปลากัน <laughs> นะครับลองดู นี่ครับเอ็นแก้วเน้นๆนะ
ถ่ายคนขี้เหล้าชิม
อืม กรอบนุ่มมากครับเอ็นแก้วเหมือนมันเด้งอยู่ในปากเนี่ยครับแบบเหมือนแบบ ต้องลองทำครับต้องลองชิมกันเอง อีกครั้งครับอีกครั้ง นี่ครับ เน้นๆ เด็ดแหละ ไม่รู้จะพูดยังไงคือว่าเด็ดเลยครับ
ปอนอกปวดแขน
ต้องลองไปทำ ทำดูนะครับ ลองไปทำกันดู อย่าลืมกดติดตามนะครับหาสาระยืนยังเซรอดูคอนเทนต์ที่สามว่ามันจะเป็นเมนูอะไรขึ้นมาติดตามครับ